เที่ยงก็หมดแล้วลูก
เป็นบุญตามากวันนี้ฉันไปตอนแปดโมงครึ่งจ้าข้าวกับปลาข้าวแกงแม่อ้อนคือยังเต็มโต๊ะเต็มไหเรา
กับค่ะ เราก็สั่ง
ตัวหมูหวานหมูเค็มมากินคือแบบตามที่เขารีวิวมันอร่อยมากจนแสงออกปากออกหูต้องรำโชว์เลยค่ะหมูหวานเหมือนหมูหวานซอสคาราเมลเลยคือหวานเค็มอร่อยมากหมูเค็มก็จะออกมาทอดแห้งๆนะคะแล้วก็จะแบบมีความกรอบนิดนึงแล้วก็ชุ่มฉ่ำข้างในสับไข่เค็มที่ว่าแน่อะลองกินสิไม่เคยกินราดน้ำจิ้มโชว์เป็นหนึ่งแมตช์ทุ่มๆแบบนี้แล้วก็ลองได้กินปุ๊บครั้งแรกเฮ้ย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 เป็น
คือ หมูใน รัด และ
feel เค็มๆมันๆแล้วค่ะแล้วก็ตัดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดเปรี้ยวๆเฮ้ยคือบอกถูกค่ะติ๊กถูกไม่พอจ้าขอสั่งแกงเขียวหวานปลากายมาชิ้นบึ้งๆไหนใครชอบกินบ้างและในกลุ่มเพื่อนก็จะมีหนึ่งคนที่ไม่กินเผ็ดต้มจืดผักกาดดองกระดูกหมูมาไงเนี่ยเล่าสิ
ติ๊ก สั่ง ยังไง
ดีอ่ะ ดีมาก
ร้านข้าวแกงคุณแม่เขาเปิดทุกวันนะคะกับข้าวสามสิบอย่างทุกวันเลยจ้ามาก่อนได้กินก่อนมาช้าอดกินนะจ้ากับร้านข้าวแกงแม่อ้อนเชื่อว่าหลายคนที่อยู่แถวนี้น่าจะเคยกินกันส่วนใครที่ยังไม่ลองมากินน่ะเราบอกตรงนะไปลองกินไว้แกมันอร่อยจริง
เชื่อ แล้ว จอดรถหน้าร้านได้นะคะถ้าไม่เต็ม
ถ้าเต็มก็มาจอดในวัดจักรวรรดินะ